ตัวนี้ Ms703 นะครับ ก็เทียบเท่าตัวเดียวกับมารูยาม่า MS 800ครับ ลูก30มิลนะครับ38มิลนะครับชักยาวนะครับ หม้อลมยาวเป็นศอกเลยนะครับ เหมาะการติดรถไถนะครับตัวนี้เป็นปั๊มนิ้วครึ่งนะครับทางเข้านิ้วครึ่งนะครับ โอลงทุกอย่างครบนะครับ ถ้าใครชอบความแรงก็ตัวนี้เลยครับ นี่นะครับ ทางเข้านะครับ ดูแบบงงๆนะครับ นี่ครับญี่ปุ่นมัน น่าจะติดแอร์บัสมานะครับ แต่ผ้าร่องบีนะครับตัวนี้น่าจะ12นะครับความกว้างของคูเล่นะครับ F7 นะครับตัวเดียวกับ800นะครับ เท่ากันนะครับ ถ้าสนใจก็สอบถามได้นะครับ ปั๊มนิ้วครึ่งนะครับทางน้ำเข้านิ้วครึ่งนะครับ